ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ ก็เราจะมารีวิวกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ผลิตภัณฑ์ที่ดิฟหยิบมาลองหรือว่าหยิบมารีวิวให้ได้ดูกันนะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ คอนซีลเลอร์ BeautyAct นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกต้องหรือเปล่านะ ก็ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้นะคะ อ่านผิดอ่านถูกยังไง เพื่อนๆลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ดิบได้มาระยะหนึ่งแล้วล่ะ ก็นี่จะเป็นแพ็กเกจผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ ตัวฝามันก็จะมีแบบความเงาเงาเลื่อมๆอะเนาะ ซึ่งเวลาจับมันก็จะเป็นรอยนิ้วมืออย่างนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบสี่เหลี่ยมทั่วไปอะทุกคน ด้านนี้เขาจะเป็นทรงมนๆโค้งๆนะคะ ฝั่งหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอะมันจะเป็นเหลี่ยมๆนะคะ แล้วก็ตัวของแพ็กเกจอะก็จะเป็นแบบทรายๆผิวทรายๆนะคะขุ่นๆก็จะมีชื่อผลิตภัณฑ์กับข้อมูลต่างๆบอกด้านข้างนะคะ ทั้งสองฝั่งก้นขวดก็จะเป็น number ต่างๆบอกไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีปั๊มแบรนด์ลงไปที่ฝาเลยเนาะ ปริมาณของเขาอยู่ที่ สี่มิลลิลิตร นะคะ ก็ดูเหมือนไม่เยอะอะถ้าเวลาพูดเป็นตัวเลขนะคะ แต่ว่าพอจับแล้ว <laughs> ถือในมือแล้วเขาค่อนข้างชิ้นใหญ่นะ เออ ก็จริงๆก็ปริมาณทั่วไปนั่นแหละเท่ากับคอนซีลเลอร์ทั่วไปเลยนะคะแล้วก็เขาบอกว่าตัวนี้นะคะเป็นวีแกนด้วย จะอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆ แล้วก็เม็ดสีเนี่ยจะแน่นมากๆนะคะทำให้ผิวเนี่ยดูสวยนะคะ แล้วก็เรียบเนียนปกปิดปกป้องผิวได้อย่างดีนะคะสำหรับคนต้องการการปกปิดรอยคล้ำรอยดำรอยแดงต่างๆเนาะตัวนี้ที่หยิบได้มานะคะเป็น number หนึ่งศูนย์สี่นะคะ ซึ่งเขามีสีเยอะมากดิบจะขึ้นแบบชาร์ตเฉดสีให้เพื่อนๆได้ดูเลยว่าแบบเป็นแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเขาเปรียบเทียบเฉดสีสำหรับคนผิวขาว ผิวคล้ำ ผิวสองสี แล้วก็ผิวเข้มได้ละเอียดอย่างดี แล้วสีก็ดูแบบไม่เพี้ยนกับในรูปเลยอะทุกคน ซึ่งแบบดิบสวอชออกมาแล้ว แล้วก็จากการแบบดูจากตาเปล่าจากภาพวิดีโอโฆษณาต่างๆ แล้วก็คือรู้สึกว่าไม่ผิดหวังเลยที่เลือกสีนี้มานะคะ เพราะว่าตอนแรกอะใจรู้สึกว่าเอ้ยจะเลือกผิดหรือเปล่า โอเคยังไงเดี๋ยวเรามาลองลงบนหน้ากันเลยดีกว่านะคะ applicator เขาอะทุกคนมันไม่ได้แบบแตกต่างอะไรจากคอนซีลเลอร์หรือว่าลิปจิ้มจุ่มทั่วไปหรอกนะ ก็จะเป็น feel นี้เลยนะคะ สีค่อนข้างเกือบจะตรงกับเฉดสีผิวดิบเหมือนกัน แล้วก็เนื้อของเขาดูค่อนข้างเบา แล้วก็ดูมีการปกปิดค่อนข้างดีมากๆนะคะ ใช้แปรงแล้วกันนะคะ ในการค่อยๆ tap ๆไปเนาะ ส่วนใหญ่ถ้าให้ดิบทำแบบนี้ดิบก็จะใช้วิธีการรอสักพักหนึ่งนะคะ ให้เขาแบบเซ็ตตัวสักนิดนึงแล้วก็ค่อยเกลี่ยนะคะ เนื้อตัวนี้เขาจะดูแบบว่าเหลวๆหน่อย ไม่ได้ถึงกับเหลวเป็นน้ำมากขนาดนั้น แต่ว่า ก็ไม่ได้หนึบแน่นนะคะ อาจจะต้องทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเพื่อเซ็ตตัว ดูสิทุกคน ใครสีผิวประมาณดิบคือสีนี้เลยนะ เนี่ยด้านที่ทากับด้านที่ไม่ได้ทาต่างปะใครว่า conceal ไม่สำคัญ เนี่ยสำหรับวันที่แบบไม่ต้องการอะไรเยอะ แค่รู้สึกว่าหน้าตื่นอะหน้าตื่นแล้ว หลังตื่นนอนก็คือได้เลย ออกจากบ้านได้ไม่ต้องลงรองพื้นอะไรเยอะแยะนะคะรอยสิวรอยจุดด่างๆก็แต้มๆไปเลยนะคะ ทิ้งไว้แป๊บๆเหมือนกัน เพราะว่าเขาค่อนข้างเนื้อเหลวอย่างที่ดิบบอกไปเมื่อกี้แหละ ใครสะดวกใช้นิ้วมือใช้นิ้วมือได้เลยนะคะ ใครชอบใช้แปรงก็ใช้แปรงเนาะ cushion คอนซีลเลอร์ shading ส่วนใหญ่ดิจะแบบซื้อเข้มกว่าผิวทั้งหมด หรือแบบสว่างกว่าผิวไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มาผสมเอาแต่ว่า อันนี้น่าจะเป็นคอนซีลอันแรกที่ซื้อได้ตรงผิว แล้วก็เอามาใช้แทนแบบรองพื้นได้เลย เนียน เนียนไปเลย ไปเลยแบบไปเลยจริง ๆ ให้เห็นผิวกันแบบเนี้ยเลย ไม่แต่งหน้าต่อแล้ว เพราะว่ารู้ผลแล้วว่า ตัวนี้จะเป็น item ที่ติดกระเป๋าอะทุกคนมันมันดีอะมันดีเออแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คงไม่ลงแล้วนะคะ แต่ว่าให้ได้ดูผลที่แตกต่างของเจ้าตัวนี้กัน ซึ่งราคาดิบบอกไม่ได้จริง ๆ ว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไง เพื่อนๆ เอาชื่อรุ่นต่างๆนะคะ ไป search ดูได้เลยนะ แล้วก็หรือว่าแคปภาพไปค้นหาดูก็ได้นะคะ ยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยมาแบบรวดเร็วทันใจว่องไว เพราะว่าเป็นของเล่นใหม่ item ใหม่ที่แบบซื้อมาเล่นซื้อมาลองนะคะ แล้วก็ประทับใจโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงเดี๋ยวจะหาว่าอวยแต่คือแบบมันเห็นเห็นอยู่ในกล้องอยู่แล้วนะคะไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ คลิปนี้ดิบขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ